โอ้โดดแล้วท่านผู้ชม เราน่าจะชิงขยับก่อนเนาะ <laughs> คิดผิดอีกแล้วครับ ทอหนูทองโอ้โห โอ้ เสียดายนะครับ คือถ้าเต็ม9ช่องนี่ก็
คำเตือน โปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เจอกับเกม Fortune mouse นะครับหรือว่าเกม หนูโชคลาภนะยังไม่อยากเรียกหนูนรกนะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้เพื่อนของมัน <laughs> ถือว่าใช้ได้นะครับทั้งวัวทั้งเสือนะ ก็เหลือแต่หนูนี่แหละครับเอาให้ครบแล้วกัน ก็อยู่ในค่าย PG นะครับค่ายเดียวกันนี่แหละครับทรงคล้ายๆกันนะ ก็มากันที่ 20,000 เหมือนกันนะครับรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำไม่ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม เหมือนกันเลยครับเราจัด ที่ทรงเดียวกันเลยครับเบ็ด200ครับ ออโต้10หมุนนะครับ ไป โดดเลยไหมหมุนแรกโอ้โหไม่เหมือนกันนะ หวังว่าจะรอดนะ <laughs> คืออาจจะไม่เท่าตัวนะครับระหว่างวัวกับ เสือ เกมนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเกิด คือดูถ้าดูจากทรงแล้วนะครับ ถ้าเกิดอย่างน้อยๆขอให้บวกสัก10,000ผมก็ น่าจะพอละ ก็เหมือนเดิมครับ เป็น50ครับปรับกราฟไปครับ50หมุน ไป เทอร์โบไปครับ อ้าวโดนละ คืออยากให้จ่ายไวอยากให้จ่ายตัวมันเองด้วยนะ เหมือนกับเสือนรกอ่ะอ้าวโดดแล้วท่านผู้ชมถ้าทรงเนี้ยนั่นไงโอ้โหโดดไวว่ะ แล้วเป็น50ท่านผู้ชม เสียดายนะ อ้าวเต็มไหมเต็มไหม ยังครับโอ้โหลุ้นหนักเลยเว้ยประทัด เรียบร้อยเต็มครับ ไม่เป็นไรปรับไปให้สุดแล้วกันเบ็ด50ครับลงโบอยู่นะครับโบอยู่นิดนึง เฮ้ย โดน พันครับ ขอบคุณหลายๆ ขยับไปที่100แล้วกันอีก30หมุนนะ ไป ไปแล้ว1โดดนะครับ อันนี้ภาพรวมก็ยังตึงๆนะครับ มา ขออีก10เอาไงดีอีก10หมุนไหม ขอเป็น100อีกสัก10หมุนแล้วกันเอา150แล้วกัน มันทำแม่งยังไงไม่รู้ท่านผู้ชม อีก10หมุนครับ แล้วเดี๋ยวจะขยับแล้วครับ โอ้โดดแล้วท่านผู้ชม เราน่าจะชิงขยับก่อนเนาะ <laughs> คิดผิดอีกแล้วครับ ทอหนูทองโอ้โห โอ้ เสียดายนะครับ คือถ้าเต็ม9ช่องนี่ก็ อาจจะบวกอยู่เท่าตัวก็ได้นะท่านผู้ชม ไม่ใช่ดิอาจจะบวกอยู่10,000อ่ะ เพิ่งจะโดดไปนะเอาไง มาแลกเลยแล้วกันครับเป็น300ครับต่อเดโบกดเองปะ ไหวไหมเนี่ย โดดเลยโดดเลยโดดเลยโอ้โหนิดเดียว ภาพรวมเราบวกอยู่นะตอนเนี้ย พอถอดเทอร์โบแล้วรู้สึกว่าหนูมันเริ่มจะง่วงยังไงไม่รู้ท่านผู้ชมดูดิ โอเคเทอร์โบไปครับ ไหวไหมเนี่ยหนู โดดเลยโดดโอ้โหไม่โดด วายใจตัวมันเองไหม อยากเจอเหมือนกันนะ เกินไปปะครับ ปรับดูครับ ปรับจังหวะดูครับ เวลาของเราครับ จับอีกทีแล้วกันครับ อ่ะ400เลยแล้วกันเป็นไงเป็นกันนะ ไป วัวก็ใช้ได้นะครับเสือก็ดี <laughs> จะมาซีแง่แก่พ่อหนูนะครับเนี่ย อีหนู โดดเลยโดดแล้วเว้ย ประทัดอีกแล้ว โอ้โหไว้ก่อนครับ ไว้ก่อนประทัดผ่านไปก่อนโอ้เรียบร้อย หนูชักจะไม่เป็นใจครับเอาไงล่ะทีเนี้ย ไป250ครับ อ่ะโดน อย่างน้อยก็5,000วะ500เลยไหม จะโหดไปไหมอ่ะ350แล้วกัน เป็นแปลกๆแล้วกันเอาที่มันลงด้วย50แล้วกันนะ เดี๋ยวมันอาจจะดีครับ โอ้ดูดิทองคำ หนูทอง แถวกลาง สักตัว2ตัวนี่จะดีมากนะครับ เอ้า นึกว่าจะได้วายจ่ายตัวมันเอง เล่นไปกัดฟันไว้นะท่านผู้ชมตอนเนี้ย เราจะมาซีไงแก่พ่อหนูไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็ขอของเก่าคืนนะผู้ชม <laughs> ตามของเก่าคืนกลับมาได้ก็ไปแล้วครับ อีกโดดนึงครับ ไม่รู้จะได้ไหมนะ ไหวไหมอีกโดดนึง เอ้ายังพอได้ครับโอ้โหขอบคุณล่า ยังอยู่ยังอยู่ เหลืออยู่210ท่านผู้ชม โอ้หายใจหายคอโล่งหน่อยนะ300แล้วกันครับ โอ้ยดูดิ ถ้าเกิดล่วงแล้วได้เรื่องครับ พอจะตามกลับมาได้บ้างนะตอนเนี้ย มาให้บ่อยๆแล้วกันครับคือถ้าตามกลับมาได้ 20,000 ผมไปละ เพ่นละท่านผู้ชม หนูน่าจะยากว่ะดูละดูทรงละ500ไม่กล้าว่ะฮะ250 400แล้วกันมา วัดกันไป ถอดเทอร์โฟไม่ work เลยนะ ขอแค่ช็อตเดียวครับโชว์เดียวครับเอาแบบจังๆเลย แต่ถือว่าสูงมากนะ400อีกโดดเดียวครับโอ้โห เสียดายนะ ดูดิ ไม่รู้จะพูดยังไงครับท่านผู้ชม ดูครับโอ้โห ดูทรงแล้วเดี๋ยวเราจะโดนนะครับเนี่ย โอ้มาขนาดนี้ เนี่ย นี่ตอนเบส400ไม่เข้านะท่านผู้ชมน่าเสียดายครับ ไงวะ ขออีกโดนหนึ่งอ่ะ500ไป450แล้วกันมา500ยังนะ เหลือ 2,000 ครับ โอ้มีแต่ทรงกับสุดแล้วครับตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โห ภาคหลังมันทำเสียวอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ มันไม่โดดครับ ท้ายเราก็โดนครับไม่โดดเราก็โดนท่านผู้ชม ที่ทำมาเสือกับวัว <laughs> โดนหนูเล่นงานซะแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้กลับมาแก้ตัวนะท่านผู้ชม จริงๆช่วงแรกๆก็โดดนะ <laughs> น่าเสียดายครับ แต่มันไม่เต็มกระดานเนาะ เดี๋ยวไว้กลับมาแก้ตัวแล้วกันยังไงช่วยกดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนเด้อเจอกันใหม่ครับขอบคุณหลายๆ